เคล็ดลับที่เด็ดสำหรับการสร้างทีมขายให้อยากเก่งอยากเติบโตกับองค์กรครับวันนี้ท่านผู้ประกอบการท่านผู้บริหารทีมขายท่านจะมักจะปวดหัวเกี่ยวกับเซลลไม่สามารถปิดยอดขายได้ตามเป้าเก่งแล้วลาออกเทรนแล้วนิ่งเก่งแล้วออกค้าแข่งแย่งลูกค้าวันนี้ครับนอกจากทักษะซอฟต์สกิลในการปิดการขายแล้วกระบวนการ ไม่หาทีมขายหรือว่าเซลโปรเซตต่างๆแล้วที่จะได้ยอดขายมาท่านรู้ไหมครับว่าเซลล์ที่เก่งแต่ท้าไม่อยากขายทํายังไงย,ยอดขายก็ไม่มามันมีปัจจัยโครงสร้างหลายส่วนมากเลยไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเงินเดือนที่สูงอยู่แล้วการที่เขาเต็มที่ไปยังไงเขาแอบทํางานนอกได้มากกว่าอ่าแล้วท่านจะรู้ได้อย่างไรสิ่งสําคัญที่สุดกับปัญหาต่างๆนาะนาะนะไม่ว่าจะเป็นทะเลาะกับครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจหัวหน้างาน ื่องมือปิดการขายไม่มีไม่มีการเทรนนิ่งหรืออะไรต่อให้ทุกอย่างพร้อมหมดแต่ผมไม่อยากขายผมไม่หิว p a s ช i o n เป็นสิ่งสําคัญมากที่สุดวันนี้ท่านผู้บริหารครับท่านหัวหน้านทีมขายครับการสร้าง passion หรือให้พนักง,งานอยากปิดการขายหิว อยยอดขายอยากปิดการขายมันต้องใช้ศาสตร์ของการบริหารคนมันต้องใช้หลักจิตวิทยามันต้องใช้การสื่อสารองค์กรกฎระเบียบมีเยอะเข้ามาพนักง,งานยิ่งเป็นการกดดันแต่ถ้าเกิดได้ใจได้ใจในแบบไหนถ้าเราคุยกันนะครับมันก็จะมีองค์กรเซ็กซี่ทำอย่างไรให้พนักง,งานอยากเก่งอยากเติบโตกับองค์กรองค์กรต้องดีไซน์แบบไหนในมุมมองของพนักง,งานที่จะรู้สึกว่าเซ็กซี่และอยากโตอย,กอยากอยู่ด้วย สิ่งที่สําคัญมากกว่าองค์กรคือหัวหน้าหัวหน้าที่ประชุมกับเขาอยู่กับเขา,เค,าคอยสื่อสารติดตามเขาเซ็กซี่ไหมอยากคุยด้วยไหมเซ็กซี่ไม่ใช่ผู้หญิงหุ่นดีหรือผู้ชายกล้ามใหญ่นะฮะเซ็กซี่พบเราเจอคนเซ็กซี่เราอยากคุยอยากอย,กอยู่ด้วยนั่นแปลว่าเซลลอยากจะขายให้เซลล์อยากจะเพิ่มยอดขายให้เซลอยากจะสื่อสารคุยด้วยรับฟังสิ่งที่ท่านสอนต่างๆไม่งั้นแล้วทเทรนแล้วก็นิ่งเก่งแล้วลาออกขาแข็งยงลูกค้าครับฝากกดติดตามสาระดีๆ ไม่พลาดกับ, Sell บเซลเซตบิดเซทที่ปรึกษาประจำมือขวาซีโอที่จะช่วยคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างคุ้มค่าไม่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงแบบเดิมๆอีกต่อไปติดต่อรับแผนขอรับคู่มือสำหรับคุณด่วนจำนวนจำกัด